ก็ทาง ก็มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อที่จะให้
AP ลดเสียงให้หน่อยค่ะ AP
ประชาชนในท้องที่จังหวัดพะเยาได้รับรู้ว่าตอนนี้บ้านเรามีนกยูงแล้วมันเป็นสายพันธุ์ไหนอะไรยังไงเนี่ยก็เอากิจกรรมตรงนี้มาให้ดู
แจกแว่นตาไม่เห็นเลยค่ะ
แล้วตรงนี้ก็เป็น
น้อง เอา 150มาแม่ไปเลย
ปลากัด อันนี้เป็นปลากัดจากปลาในหนองซึ่ง
น้อง
ตอนที่หนองน้ำแห้งนะครับเราก็ได้ไปได้ปลากัดตรงนี้มาแล้วก็ตอนนี้พยายามจะหาวิธีการในการเพาะแล้วก็เพาะพันธุ์แล้วก็จะขยายแล้วก็คืนสู่
ตอน เอาไป 150 มา ประชาชนเป็นตากแดดตายแล้วร้อนเร็วๆเอามา โว้ย
หรืออาจจะเป็น คืนสู่หรือ
น้องเช็คเลยเนอะ
อาจจะมีการต่อยอดเพื่อที่จะให้เป็นรายได้ให้กับชุมชน
เอาไปเป็นมาแลกไปเลย
ที่สนใจอย่างเช่นไม้น้ำ
คนที่หนึ่งพัดเสมอเชื่อเจ้า
ปลากัดหม้อครับ กัดบ้านครับผม
พัดเสมอเชื่อ
กัดหนองนะครับ
มายัง
เป็นพันธุ์ดั้งเดิมครับ
ผมว่าเหมือนกับพันธุ์ดั้งเดิมนะ
ดั้งเดิมใช่ไหม
ครับดั้งเดิมนะครับ
ฮะ
เคยเห็นเคยเลี้ยง
ไผ่มาแตงเจ้าไผ่มาแตงพัดเสมอเชื่อ
ที่บ้าน
น้องเอาไปให้มาก่อนลูก
อากาศที่มีบ่อ
พัดเสมอเชื่อ เอาปี
ไม่โต
ทุกคนมีเจอแล้วก็กำปีตัวเนอะ
เขียนทำได้เนาะ
ก็มีในส่วนของพื้นที่ที่เราวางแผนไว้แล้วแต่ว่าการทิ้งดินอยู่นอกแผนก็ต้องตามให้ผู้รับเหมามาแก้เพราะว่าตอนนี้มันจะมีปัญหาเรื่องน้ำที่มันไม่โฟครับน้ำที่มันไม่โฟ เพราะว่าผมจะเดินไปดูก่อนนะว่าพอมันไม่โฟปั๊บเนี่ยน้ำมันขังแล้วมันจะ ออกซิเจนจะเริ่มต่ำ ใช่ครับน้ำจะเริ่มเสียซึ่งจะส่งผลก็พยายามพูดคุยกับทางผู้รับเหมากับทางชลประทานว่า
บัวผัด
ยังไงก็ต้องแก้ไขให้น้ำมันโฟให้ได้ นะครับคือมันอาจจะอยู่ข้างนอกก็จริงข้างนอกแต่ว่าพอระบบนิเวศข้างในมันเปลี่ยนเนี่ย มันจะส่งผลกระทบกับทั้งป่า บัวทั้งปลาทั้งกุ้งซึ่งเป็น วิถีชีวิตของ
อันนี้ก็ต้องค่อยๆคุยกัน
ใช่เราก็ ครับ ในระดับปฏิบัติก็ประสานคุยกันอยู่ตลอดครับ
ว่า มันจะทำให้เราเสียเลย นี่ไม่ได้
ครับ
ต้อง
สุริยา
ใจซึ่งกันและกันแหละ ในส่วนที่เป็นพื้นที่ของใหญ่ก็
ครับ
แต่ว่าในที่ ทำได้
ครับ
ต้อง
รายละเอียดเราก็จะ คือพยายามที่จะให้มันเกิดผลกระทบกับระบบนิเวศให้น้อยที่สุดครับ
ท่านนายอำเภอครับเชิญครับ
สุภาชัยอารักษ์โม สุภาชัยอารักษ์โม อิทธิพลกาอินตา อิทธิพลกาอินตา รัตตายวงค
เอามาครับ
นายนวลคำ
ครับ
พิเชษศรีโพธา พิเชษศรีโพธาณรงค์ชัยใจเป็น
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่างเจ้า
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณพี่ครับ
ครับครับผมขอบคุณครับ
วัดจะเจอกันครับจัดรุ่งนะครับ
150อย่างนี้เจ้า ต่อไป ณรงค์ชัยใจเป็น
15 เมตร
มีใบมาก่อนใบปีมาก่อน แต่เดี๋ยวมันรอเดี๋ยวก่อน จันดีสิริกา จันดีสิริกาณรอนศรีใจปังณรอนศรีใจปัง
ตอนนี้
ไป
ประธานในพิธีนะก็ได้เดินทักทายในแต่ละซุ้มนะในแต่ละหน่วยงานที่นำผลงานมา present กันนะครับ บรรยากาศตอนนี้ ก็คงยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ
มูลชุมพวง
ซุ้มนี้เหล่า กาชาดจังหวัดพะเยา อันนี้คือ อ๋อ มิตรแจ็คแว่นตาครับ
พี่แจกแว่นตานะ
คนเอาอย่างมาแลกครับ โอ้มีการแจกแว่นตาด้วยถึงว่า แถวนี้ยาวเลยทีเดียวครับ
อภิราชสายนาคเว อภิราชสายนาคเว
จำนวนคงจะหลายอันอยู่นะแว่นตา มีไซส์ของเลนส์ด้วยขนาด 300 275 225
อินสอนอาราเมืองมูล อินสอนอารา
ซุ้มนี้เป็นการแจกแว่นตานะ
จันทิลาจันทำ จันทิลาจันทำ อัศดาชุมปวง150อยู่ได้เด้ออัศดาชุมปวง
โอเคครับคลิปหน้าถ้ามีอะไรมาอัปเดตเราจะมาอัปเดตกันอีกครับเมื่อสักครู่นี้ ก็เป็น จังหวะที่ ท่านประธานในพิธีนะฮะก็ได้มา ทักทายกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าก็อย่างที่ต้นคลิปที่ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วนะรายละเอียดที่หัวหน้าวราริศได้นำเสนอไปก็ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่นะครับผมในเรื่องของการพัฒนาหนองในครั้งนี้ครับ
จันนา
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
แก้วจันนา จันนา สุพรรณรัตน์จันนา
ก็ย้อนยุคกันหน่อยแล้วกันครับ